สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่านไลน์ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ สำหรับที่นี้พามาชมภาพรวมการเล่นของตัวอาชีพ Wizard สาย Soul Strike กันนะครับ อันแรกคือภาพรวมของอาชีพนะครับ Wizard เป็นอาชีพที่ skill แรงร่ายไวแล้วก็ไม่ค่อยเปลืองยาปั๊ม SP ด้วยนะครับ จุดเด่นก็คือเมื่อใช้คาถาร่ายเวทใส่ monster ขนาดใดก็ตามเนี่ยจะโจมตีเข้า 100% ทุกขนาดเลยนะครับ สกิล Soul Strike จะเป็นการสร้าง damage แบบไร้ธาตุนะครับ แตกต่างจากเวอร์ชัน PC ที่เป็นธาตุ Ghost นะครับ เมื่อทำ damage ออกไปจะมี damage ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แต่ละฮิตสามารถติด critical ได้ซึ่งคิดแยกอิสระต่อกันนะครับ ก็คือภายใน 6 hit เนี่ยมันจะมี damage ที่ติด cri 1 hit ก็ได้หรือว่า 2 ฮิตก็ได้ หรืออาจจะติดทั้ง 6 ฮิตเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นค่า critical หรือว่าค่า status luck เนี่ยจะมีความสำคัญมากสำหรับตัวอาชีพ Wizard เช่นเดียวกันในเวอร์ชันนี้นะครับ ดังนั้นในเรื่องแรกก็คือการอัพค่า status นะครับ status หลักของตัว Wizard จะมีค่า INT แล้วก็ค่า DEX นะครับ ค่า INT จะเพิ่ม damage เวทมนต์โดยตรง แล้วก็ค่า DEX เนี่ยจะลดระยะเวลาการร่ายเวทนะครับ แล้วก็มีค่า luck ที่สามารถอัพเพิ่มได้เพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้กับสกิล Soul Strike นะครับ ซึ่งสกิล Soul Strike นี้นะครับ ถ้าเกิดเราทำค่าลดระยะเวลาการร่ายจนถึง 550 แล้ว สกิล Soul Strike จะไร้หลอดร่ายเวทนะครับทำให้เราสามารถฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้น ซึ่งทุกๆ DEX 1แต้มจะลดระยะเวลาการร่ายเวท 10 แต้มนะครับ แต่เราก็สามารถหาลดร่ายได้เพิ่มอีกจากการใช้คาถาที่มีค่าการลดร่ายแล้วก็การรับ buff Blessing จากตัวอาชีพ Priest หรือว่าอาโคนะครับ ดังนั้นในช่วงที่ยังเป็น mage อยู่เนี่ยเราอาจจะอัพค่า status ค่า DEX ก่อนก็ได้เพื่อเอาไว้เพิ่มค่าลดร่าย หรืออาจจะอัพแค่ค่า INT อย่างเดียวเพื่อเพิ่ม damage ให้ one hit mon ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไปหาค่า DEX จากการใส่การ์ด หรือว่ารอ status โบนัสจากการอัพ job level ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปการอัพค่า status ก็คือเราจะอัพค่า INT นำค่า DEX นะครับ อาจจะอัพค่า INT 3แต้มแล้วก็ต่อด้วย DEX 1แต้มก็ได้ หรืออาจจะไม่อัพค่า DEX เลยก็ได้แล้วก็ไปหาค่า DEX จากการใส่การ์ดเอานะครับ แล้วก็เน้นแค่ค่า INT กับค่า luck เพื่อเอา damage critical ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมี trick ให้ดูตอนท้ายว่าไม่อัพ DEX ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ลำดับต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่ยังเป็น mage อยู่นะครับ สกิลแรกที่ควรอัพก็คือ Soul Strike นะครับ ซึ่งเป็นการสร้าง damage แบบไร้ธาตุ แล้วก็เป็นสกิลหลักที่เอาไว้ฟาร์มตอนเป็น mage แล้วก็ Wizard ด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปอัพสกิล passive ที่เพิ่มอัตราการฟื้นคืน SP นะครับ เราจะได้ฟาร์มแบบไม่ต้องเปลืองยา SP แล้วก็ไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อยา SP บ่อยด้วยนะครับ ซึ่งสกิลหลักๆของตัว mage จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลืออีก 20 point เนี่ยอาจจะไปอัพสกิลที่เอาไว้ PVP ก็ได้ อย่างเช่น การอัพสกิล Fire Bolt 1เพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Fireball แล้วก็อัพสกิล Fireball ไว้ที่เลเวล1เพื่อเป็นทางผ่านไปอัพสกิล Firewall นะครับ สกิล Firewall จะเป็นการสร้างกำแพงไฟเอาไว้กันการเข้ามาของเป้าหมายนะครับ ส่วนพอที่เหลืออาจจะไปลงสกิล Sight เอาไว้ขุดคนที่ดำดินอยู่ หรือว่าอัพพวกสกิล Cold Bolt แล้วก็ Frost Diver เอาไว้เล่น PVP นะครับ แต่ว่าสกิล Fireball หรือว่า Thunderstorm เนี่ยนะครับผมลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่า damage ไม่ได้แรงมาก แล้วก็มันใช้ระยะเวลาในการร่ายประมาณหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนสงสัยว่าเราจะไปเพื่อเอาไปเล่นลงหอคอยตอนที่เจอ monster ชั้นที่มี 5 ตัวดีไหมนะครับผมมองว่าเก็บ point ไปลงสกิลที่เอาไว้เล่น PVP ดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเป็น wizard เนี่ยเราก็เอา point มาอัพสกิล Fire Pillar ซึ่งเป็นสกิลโจมตีแบบหมู่แล้วก็มีระยะเวลาการร่ายเวทที่น้อย แล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพสกิล Energy Code ด้วยเอาไว้โดน damage เบาลง แต่ว่าแลกมากับการที่เราต้องเสีย SP ไปประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนพอที่เหลือจะอัพสกิลอะไรก็ได้นะครับ อันนั้นในช่อง auto skill ตอนให้เราปล่อยบอทฟาร์มตอนเป็น mage ก็คือจะมีแค่สกิล Soul Strike เท่านั้นนะครับ Energy Code อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเราเน้นสกิลฟาร์มทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับ ลำดับต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนเป็นอาชีพ wizard แล้วนะครับ โดยตอนเปลี่ยนเป็นคลาส2แล้วนะครับ ให้เราอัพสกิล Fire Pillar ก่อนเลยเอาไว้ลงหอคอยนะครับ ตัวสกิล Fire Pillar จะร่ายไวไม่มี cooldown แล้วก็สร้าง damage เป็นหมู่ด้วยนะครับทำให้เราสามารถเคลียร์มอนในหอคอยที่เป็นชั้นที่มีมอน5ตัวเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนพอยที่เหลือแล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้สกิลหลักในการฟาร์มก็คือ Soul Strike เหมือนเดิม แล้วก็ใช้ Fire Pillar เอาไว้เล่นหอคอย อาจจะเอา point มาอัพสกิล Jupiter Thunder ก็ได้นะครับ ที่เป็นการสร้าง damage ธาตุสายฟ้าแบบเป้าหมายเดียว แล้วก็สามารถผลักศัตรูออกไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็อัพสกิล Storm Gust ที่เอาไว้เรียกพายุหิมะสร้าง damage นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีความต้านทานธาตุลมลดลงนะครับ ก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยเวลาที่ใช้ Storm Gust เสร็จแล้ว แล้วก็ต่อด้วย Jupiter Thunder จะทำให้ damage ของเราเนี่ยใส่ศัตรูได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพสกิลธาตุดินด้วยเอาไว้เป็นทางผ่านไปสู่สกิล Quagmire ที่เป็นการสร้างบ่อพิษนะครับ จะเป็นการลดค่า AGI กับลดค่า DEX ของศัตรูลงอย่างละ 25 หน่วยนะครับ แล้วก็สามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ auto skill ตอนเป็น wizard ก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือมีแค่ Soul Strike เท่านั้นเอาไว้ฟาร์มนะครับ ส่วนสกิลอื่นๆที่เรากดอัพมาก็จะเอาไว้กดใช้เองตอนที่เล่น PVP นะครับ สำหรับตัวอาวุธก็คงหนีไม่พ้นตัวของคาถานะครับ ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์การลดร่ายด้วยอีก 200 หน่วยนะครับทำให้เมื่อเราสวมใส่คาถาแล้วจะทำค่าลดร่าย 550 เนี่ยง่ายยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลให้เราใช้สกิล Soul Strike ได้แบบไร้หลอดได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ตัวคาถาก็พยายามหาที่เป็นแบบพื้นหลังสีแดงมาใช้ให้ได้ครับเพราะว่าจะได้ damage เวทมนต์เยอะที่สุด แล้วก็เปลี่ยนใช้ตามระดับเลเวลตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างคาถาพื้นหลังสีแดงเลเวล 40 จะสามารถหาได้จาก dungeon Peony นะครับ สำหรับอุปกรณ์อื่นก็จะสามารถ drop แบบสีแดงได้จากการลง dungeon Peony เช่นเดียวกันในช่วงแรกๆนะครับ จะมีที่ต้องเน้นก็คือตัวเครื่องประดับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ โดยมันจะมีเครื่องประดับ 3 แบบที่สามารถซื้อได้จากร้านค้านะครับ อันแรกจะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิลของ Force Diver บวก1เลเวลนะครับ ใครที่จะอัพ Force เลเวล10เนี่ยก็อาจจะอัพทิ้งไว้แค่เลเวล9ก็ได้ แต่ว่าสกิล Force Diver จะเอาไว้ใช้แค่ PVP เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีผลมากกับการฟาร์มเท่าไหร่นัก ประดับอันที่ 2 ที่เป็น belt นะครับ จะเพิ่มเลเวลสกิล Water Ball บวก2เลเวล ก็จะเหมาะกับคนที่เล่นสาย damage หลักเป็นสกิล Water Ball นะครับ ก็อาจจะไว้ที่เลเวล8ก็ได้ แล้วก็อีก2เลเวลเนี่ยเอาจากเครื่องประดับอันนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเอาแหวนอันนี้ที่ได้เลเวลสกิลเพิ่มขึ้นมาใส่แบบนี้แล้ว หากเราไม่ได้อัพสกิลเลยเนี่ยจะปลดล็อกให้ใช้งานสกิลได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้นะครับ การเพิ่มเลเวลสกิลจากประดับเหล่านี้ครับจะเป็นการเพิ่มให้กับสกิลที่เราอัพแล้วเท่านั้นนะครับ และประดับอันที่ 3 ที่เป็นตัวสร้อยนะครับจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับสกิล Earth Spike บวก 50% นะครับ อันนี้เท่าที่ผมลอง test ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วคือสกิล damage ไม่ได้แรงมากแล้วก็ cooldown นานด้วย เลยไม่ค่อยแนะนำเหมือนกันนะครับ แล้วลองดูตอน Soul Strike นะครับ damage ก็แรงไล่ก็ไวด้วย แถมไม่มี cooldown สกิลด้วยนะครับ ดังนั้นจึงแนะนำให้อาชีพ Wizard เนี่ยหากไม่ได้สนใจค่า stat ของแหวนจากร้านค้าเหล่านี้ก็สามารถใช้แหวนที่ drop จาก dungeon ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากการตีบวกด้วย อย่างเช่นตัวของ Silver Ring Level 40 ซึ่งสามารถ drop ได้จาก dungeon Peony นะครับ หากตีบวก 5 จะได้ค่า INT บวกอีก 5 หน่วย หากตีบวก 7 จะได้ค่า DEX บวกอีก 5 หน่วย แล้วก็ตีบวก 9 จะได้ค่า INT บวกอีก 5 หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตีบวก 12 แล้วอุปกรณ์อัปเกรดถึงเลเวล 80 จะได้ค่า VIT บวกอีก 10 หน่วย และถ้าตีบวก 15 ได้ และอุปกรณ์อัปเกรดถึงเลเวล 99 จะได้ damage เวทมนต์เพิ่มขึ้นอีก 10%ด้วยนะครับ ซึ่งตัวแหวนเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนว่าจะเน้นการฟาร์มหรือว่าเน้น PVP ก็สามารถไปใส่ประดับที่เป็นเครื่องประดับร้านค้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ลำดับต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำช่วงต้นเกมของอาชีพ Wizard นะครับ เริ่มต้นที่การ์ดอาวุธกันก่อนเลยครับ อันแรกก็คือการ์ด drop จะเป็นการ์ดที่เพิ่มค่า DEX นะครับ เอาไว้ช่วยลดร่ายให้กับสกิล Soul Strike ต่อมาเป็นการ์ดที่อาจจะ tier สูงหน่อยก็คือการ์ด Soldier Skeleton นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า Critical เอาไว้ให้อาชีพ Wizard Soul Strike ติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งการ์ด SS เป็นการ์ดที่เพิ่มค่า cri นะครับทำให้สามารถใช้ได้กับ monster ทุกประเภทเลย หรือว่าถ้าเกิดใครหาการ์ดที่เพิ่ม damage แก่เผ่าพันธุ์ธาตุหรือว่าขนาดได้ก็เอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับ จะมี 2 ใบที่นำในช่วงแรกก็คือเซรอมที่เป็นการ์ด tier F นะครับ แล้วก็การ์ด Wormtail ซึ่งเป็นการ์ด tier F เช่นเดียวกัน เป็นการ์ดที่เพิ่มค่า DEX นะครับ เอาไว้เพิ่มลดร่ายให้กับสกิลหลักของเรา แล้วก็เป็นการ์ด tier F ที่ค่อนข้างหาง่ายด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทุกๆ DEX 1แต้มเนี่ยมันจะลดค่าลดร่าย 10 แต้มนะครับ ยิ่งมีการ์ดเหล่านี้ที่อัพดาวเยอะๆก็จะได้ค่า DEX มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทำให้ค่าลดร่ายเนี่ยหาง่ายโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องอัพค่า status DEX ก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่อาจจะมีค่า DEX ที่เยอะพอแล้วนะครับ ก็อาจจะมาใส่การ์ดที่เพิ่มค่า INT หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ก็ได้ครับ อย่างเช่นการ์ดมาลินนะครับซึ่งเป็นการ์ด tier C สีม่วง หรือว่าการ์ดโฮลองที่เป็นการ์ด tier B นะครับ ทั้ง2ใบนี้จะเป็นการ์ดที่อัพดาวค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเป็นการ์ด tier สูงนะครับ แต่ว่าได้ค่า INT เอาไว้เพิ่ม damage ให้ one hit ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเสื้อนั่นเป็นการ์ด Baby Desert Wolf ครับ เป็นการ์ด tier E เป็นการ์ดที่เพิ่มค่า INT นะครับ เอาไว้ให้สกิล Soul Strike เนี่ย one hit monster ได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือใครยังมีค่าลดไล่ไม่พอก็ใส่เป็นการ์ดล็อกเกอร์ก็ได้ซึ่งเอาไว้เพิ่มค่า DEX นะครับ ล็อกเกอร์ก็จะเป็นการ์ด tier E เช่นเดียวกับ Baby Desert Wolf นะครับ ส่วนการ์ดในส่วนของผ้าคลุมแนะนำเป็น Baphomet JR นะครับ เป็นการ์ด tier D ใส่ผ้าคลุมจะเพิ่ม AGI แล้วก็เพิ่มค่า Critical นะครับ อย่างที่บอกไปว่าสกิล Soul Strike ของอาชีพสายเวทเนี่ยสามารถติด Critical ได้ ดังนั้นใส่เพิ่ม cri ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับการ์ด Baphomet JR นะครับ หรือถ้าใครอยากใส่การ์ดขั้นสูงหน่อยก็จะเป็นการ์ด Harpy นะครับ เป็นการ์ด tier B สีม่วง การ์ด Harpy จะเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Strike ได้โดยตรงเลยนะครับ ยิ่งอัพดาวสูงก็ยิ่งเพิ่ม damage Soul Strike ได้แรงยิ่งขึ้น ส่วนการ์ดรองเท้าใช้เป็นการ์ดไข่หมุนก็ได้ครับ เอาไว้ปั๊มยา SP ได้แรงยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ์ดโซฮีที่สามารถปั๊มยา SP ได้แรงขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวละครจะได้ค่า Max SP เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนหัวจะมีการ์ดที่เพิ่มค่า INT อย่างเช่นการ์ด Elder Willow แล้วก็การ์ด Liveword ซึ่งเป็นการ์ด tier E ทั้งคู่เลยนะครับสองใบนี้จะเพิ่มค่า INT ทั้งคู่เลยนะครับ ใส่ส่วนหัว ส่วนหน้า ส่วนปากได้นะครับ หรือเกิดใครค่า INT พอแล้ว damage one hit ได้แล้วก็ไปใส่การ์ดแคมป์ก็ได้ที่เป็นการ์ดหนูม่วงนะครับ เมื่อใส่การ์ดใบนี้แล้วจะมีโอกาส drop ถุงเซนีเมื่อสังหาร monster ได้นะครับทำให้เราหาเงินได้ง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้ายคือการ์ดส่วนโล่ครับใส่เป็นการ์ดที่กันขนาดต่างๆก็ได้ อย่างเช่นการ์ดกันขนาดเล็กก็คือการ์ดบอสดาบ การ์ดขนาดกลางก็เป็นการ์ดเทอร์ฟิงหรือว่าออกทูธแล้วก็การ์ดกันขนาดใหญ่ก็จะเป็นการ์ด Executioner นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้การ์ดเหล่านี้กัน monster แต่ละสถานการณ์ได้ อย่างเช่นเจอ monster ขนาดใหญ่ก็ใช้การ์ดกัน monster ขนาดใหญ่ เจอ monster ขนาดกลางก็ใส่การ์ดกัน monster ขนาดกลางได้เลยนะครับ แล้วก็3ใบนี้เป็นการ์ด tier E ที่สามารถหาง่ายแล้วก็อัพดาวได้ง่ายด้วยนะครับ ซึ่งถ้าให้เลือก 3 ใบนี้จะแนะนำเป็นการ์ด Executioner ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสามารถกัน monster ขนาดใหญ่ได้ ในช่วงต้นเกมเราจะได้ลง dungeon Peony นะครับ ซึ่งจะมี monster golem ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ แล้วก็ Peony ก็เป็นขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยลง dungeon Peony ครับ จะรู้สึกว่า golem ที่เราต้องสังหารก่อน 20 ตัวเนี่ย มันจะมีสกิลที่ค่อนข้างแรงอย่างสกิล Soul Strike ของมันเองเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีการ์ดกันขนาดใหญ่จะได้ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ เราก็จะได้ประหยัดยามากยิ่งขึ้นด้วย ต่อมาเป็นการเก็บเลเวลแล้วก็การฟาร์มของอาชีพ mage แล้วก็ wizard นะครับ โดยตอนที่เป็น mage อยู่ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะไปฟาร์มตัว monster Harpy นะครับ monster Harpy เป็น monster level 54นะครับ มีเลือดประมาณ 15,000 อยู่ที่ map โคโมโดก็คือ map ที่มี Goblin Archer อยู่นะครับ เพราะตัว Harpy เนี่ยจะ drop การ์ดที่เพิ่ม damage สกิล Soul Strike ให้มันแรงขึ้นด้วยใส่ในผ้าคลุมนะครับ ทำไงก็ได้ให้ระหว่างทางที่เราฟาร์มมานี้นะครับ อัพตัวแล้วก็สามารถ Soul Strike ตัว Harpy ทีเดียวตายได้ ซึ่งถ้าเกิดใครสามารถกดกาชาหาการ์ดได้ก็อาจจะหาพวกการ์ดสตูปที่สามารถสร้าง damage ต่อ monster demon แรงขึ้น แล้วก็การ์ดคนเหมืองที่เอาไว้สร้าง damage แก่ monster ขนาดกลางแรงขึ้น และสุดท้ายก็คือการ์ดแมนดาโกล่าที่สร้าง damage แก่ monster ธาตุลมแรงขึ้นนะครับ โดยช่วงที่เป็น mage อยู่เราจะเดิน quest ไปเรื่อยจนกว่าจะเวล 30 ถึงจะได้เริ่มฟาร์มมอนนะครับ โดยจุดเด่นของสายอาชีพนี้ก็คือเราสามารถฟาร์มกับ monster ขนาดไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะตีเข้า 100% monster ช่วงเลเวล 30 ที่แนะนำก็คือ Baby Desert Wolf นะครับ ซึ่งเราจะได้ลุ้นการ์ดที่ใส่ชุดเกราะเป็นการ์ดที่เพิ่มค่า INT นะครับทำให้เราสามารถ Soul Strike ได้แรงขึ้น แล้วก็มีโอกาสทำให้ one hit monster ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ใบต่อมาก็จะเป็นการ์ดม่วงไฮด้าเลเวล 40 นะครับ ซึ่งจะได้การ์ดที่เอาไว้ตีเผ่ากึ่งมนุษย์แรงขึ้นใส่ในอาวุธด้วยนะครับ เผื่อใครจะเล่น PVP นะครับ ต่อมาในช่วงเลเวล 41-50 จะเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนอาชีพเป็น wizard แล้วนะครับ monster ตัวแรกที่แนะนำก็คือ Mobster นะครับ เป็นการ์ดที่เพิ่ม crit damage เอาไปขายได้หรือว่าเอามาใส่เองก็ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวล 51-60 ก็จะมี monster ที่แนะนำอย่างที่บอกไปก็คือ Harpy เลเวล 54 นะครับ ได้การ์ดที่เพิ่ม damage Soul Strike ใส่ในผ้าคลุมนะครับ สำหรับการลงหอคอยหรือ Endless Tower ของอาชีพ Mage แล้วก็ Wizard นะครับ โดยตอนที่เป็น Mage อยู่เราจะใช้แค่สกิล Soul Strike ในการผ่านหอคอยไปเรื่อยๆนะครับ โดยหากบางชั้นที่มีมอน 5 ตัวเราสามารถใช้สกิลหมู่พวก Fireball หรือว่า Thunderstorm ได้ แต่อย่างที่บอกไปว่า 2 สกิลนี้ผมได้ทดลองใช้แล้วมันไม่ค่อยแรงมาก แล้วก็มันมีหลอดไล่นิดหนึ่งด้วยนะครับทำให้มันช้า เราใช้ Soul Strike แบบไร้หลอดจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองใช้สกิล Fireball ให้ดูนะครับ มันจะไล่ช้านิดหนึ่งแต่ว่า damage ก็พอใช้ได้อยู่ แต่สุดท้ายพอเปลี่ยน Wizard แล้วเราก็ไม่ต้องใช้ Fireball แล้วนะครับ ก็ไปใช้ไฟพิล่ามันจะง่ายกว่า ดังนั้นยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Wizard แล้วนะครับ เราสามารถอัพสกิลไฟพิล่าได้ ซึ่งเป็นสกิลที่จะมีระยะเวลาการไล่ที่สั้นมากๆนะครับ แล้วก็สกิลไฟพิล่าจะสร้าง damage เป็นหมู่ธาตุไฟด้วย แล้วก็ไม่มี cooldown ด้วยครับ สามารถใช้ได้รัวๆเลย และเรื่องสุดท้ายก็คือเทคนิคเล็กน้อยของอาชีพ Wizard นะครับสำหรับใครที่กำลังปั้นตัว Mage อยู่เนี่ยเราสามารถเล่นแบบไม่ต้องอัพ DEX เลยก็ได้นะครับ โดยผมได้ทดลองเล่น Mage แบบที่ไม่อัพ DEX แล้วก็ดูว่าค่าลดร่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าค่าลดร่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 หน่วย ซึ่งมันจะได้ 200 หน่วยจากการใส่คาถานะครับ แล้วก็ได้อีกประมาณ 100 หน่วยจากการที่เก็บ level job แล้วก็ใส่การ์ดที่บวก DEX ทั้งประดับแล้วก็อาวุธเลย แต่ที่ผม test ใส่การ์ดแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ เรายังสามารถเจาะรูแล้วก็ใส่การ์ดได้เพิ่มขึ้นอีก หรือไม่ก็อัพดาวการ์ดที่เพิ่มค่า DEX ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมตอนที่เปลี่ยนอาชีพ Wizard อีกนะครับ จะได้ level job ที่ได้ค่า DEX เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วก็คือหากใครอยากเล่นแบบ Soul Strike ไร้หลอดแล้วก็ไม่อยากเสียหินรีค่า status นะครับก็สามารถเล่นแบบอัพค่า INT อย่างเดียวได้เลยไม่ต้องอัพค่า DEX ตอนที่เป็น mage อยู่สกิล Soul Strike อาจจะยังมีหลอดไล่อยู่นะครับแต่ว่าก็แค่วันเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดเปิดเซิร์ฟปุ๊บเราเล่นวันเดียวก็เปลี่ยนอาชีพ wizard ได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคของสายอาชีพ wizard ก็คือสกิล Soul Strike เนี่ยสามารถไล่ข้ามหน้าผาก็ได้ข้ามแม่น้ำก็ได้แล้วก็ไล่ข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราไปฟาร์ม map พีระมิดชั้นที่2นะครับเวลามอนที่อยู่ตรงข้ามกำแพงเนี่ยเราสามารถไล่เวทข้ามไปโดนมอนได้เลยนะครับ ซึ่งการไล่ Soul Strike ข้ามกำแพงเนี่ยนะครับสามารถปล่อย auto ได้ด้วยขอเพียงแค่ตัว monster เนี่ยอยู่ในระยะสกิลนะครับ เดี๋ยวผมลองปล่อย auto ใน map พีระมิดชั้นที่2ให้ดูนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นของอาชีพ mage และก็ wizard ในเกม The Ragnarok นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ